ทักทายพี่น้องในคลิปนี้อีกคลิปหนึ่งครับ สวัสดีพี่น้องมีรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับที่รักและเคารพสู้คุสุคนครับ พอกันทางช่อง YouTube ผู้ใหญ่บ้านสายจวดเพชรลำเพลิน Official ครับ เมื่อนี้ เตรียมเดินทาง ถ่าย MV เพลงใหม่หรือซิงเกิลใหม่นะครับก่อนลำม้วนๆ พระเอกเต้ อรรถชัยเพชรลำเพลินครับ อืมโอ้พระเอกนางเอกมิวสิกไหม
สวัสดีค่ะ พี่น้องมังหันมาตั้งแต่ช่องไม่เจอเอากล่องกล่องจงนี้คืองามแต่
เอา
เก็บของก่อนค่ะพี่น้อง
กล้องช่องน้ำเป็นอย่างก่อน
กล่องจงนี้คืองามแท้
เออ
ว่างานออกช่องไม่เจยครับว่างาน
เออเอาเอา โอ้อันนี้สิแม่นเฒ่าแก่อาเสียมาทางพี่ลูกมาทางพี่ดีกว่า เออโอ้นี่กดเขามันหกจะน้อยผมก็ต้องให้เก็บเลยขอไว้หลังก็ได้ขอไว้ด้านหลัง อ่า มาเบิดทุกคนเอาเนาะ พี่เตี้ยล่ะ พี่บน น้องเตี้ย
พ่อบอกว่าพ่อรอน้องเต้
นี่ไงรถรถแกจอดนะ
ไม่ใช่
นี่เมียรถพี่เตี้ยไหม อ๋อนั่นนี่เตี้ยมาเมียเพื่อนอ่ะโอ้พระเอก อืม พอดีอันพ้นละครับว่าสบายเหมือนได พ่อว่าสบาย แล้วว่าไปพ่อไปเลย บ่ทุน ไง เอานี่ครับนี่ฝาก กำลังเดินทางครับนี่ลูกชาย พระเอกเตอัตชัยครับมานี่ อาร์ เอ็ม วี นะครับเพลงใหม่หรือซิงเกิลใหม่นะครับ ฝากพี่น้องมีหลักเพลงเด้อกำลังเดินทางครับ กราบพ่อแลลูกแพ้ละครับ โอ้ บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ นั่งเอกกับสุดสวย ลูกสาว สุวิมลครับ นี่ ผมแล้วเอามา ใครเนี่ย เฮ้ย นี่บอกนั่งอีกอนุบล นี่เอาไปข้างใน ให้ โอ้นี่ไง อาดเอ้าก็ติมคล้ายๆกันนะใส่สุดมือนี่ ฮึ อาดนั่นนะนะ โอ้ โอ้สุดมือนี่ไหม พูดแล้ว เขียวปื้อๆ หัวเขียวปื้อๆ อ่า เอาไปน้ำบ่เฮานี่ นี่ อันรุ่นนี้บ่ย่านแดดบ่ย่านฝนนี่ <laughs> สีทนได้ เออ เอาพี่น้องครับ เตรียมเดินทางครับเอาไปเดี๋ยวกลับมาเด้อ เรียบร้อยไปเฮาพี่บน ว่างานพากันอยู่ช่องยายเจยบ่
แม่นค่ะเป็นนางสาวซอยค่ะ
อืม
เป็นของ ชมแม่ ตอนท้าย
ตรวจเลยมัน มาถึงพระเอกมาถึง พระเอกหน่อยพระเอกไง
น้องหอดหัวพยา
ฮอดผมเนี่ย
โอ้ย
ไอ้เจ้านั่นแม่นั่งอีกไม่เอาไปนั่นไหมกำลังยัง
นางเอก
มันโอ้ยสายตา โอ้
สูตรเพิ่นนี่หลายเนาะ
นั่งอีก เอาเบิ่งเอารถเปลี่ยนสุดซุมือเนาะ ตัวเด้อพร้อมจวด
เดินทางค่ะ
ลุยครับพี่น้องลุย คือเสียอีเดีย
อืม เสียยังก่อน
เสียอหย่างเนาะ
เสียใหญ่
น้ำ น้ำเรื่องกับเป็นเสียนบเด้
โอ้ โอ้ โอ้ยเขาก็จับไปตำแหน่ง เสียอย่างเดียว
แม่นบอกว่าได้เป็นคนทุกข์ต้องเขาจังเสีย
โอ้สวยแม่ว่าปวด
ซอยนี่สิบบาทพี่น้อง เส้นบักเบิ่มเทิม
อืม
พระเอก บ่คิดได้เลย
บ่ปากบ่ตีในพระเอกเขา เอาเจอกันอยู่เมืองพอแลพุ่นล่ะมื้อนี้ครับกำลังเดินทาง พร้อมกับ นี่ครับ ทีมงานเพราะว่าทีมกล้องครับไปรออยู่ที่ ครับหรือทีมกองไทยรออยู่ที่ชัยภูมิ ที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้เขาก็ จะได้เดินทางไปทำการถ่ายทำนะครับ MV เพลงใหม่นะครับสำหรับของ งวดนี้เป็นคิวของนะครับ นะครับ พระเอกเต้อรรถชัยเพชรลำเพลินครับ เอาพร้อมจวดตัว ทางปลอดภัย นี่ปูอะ โด่งดังโด่งดังโด่งดังจับจิตจับใจจับจิตจับใจจับจิตจับใจ โอ้แดดคักเนาะมัน บรรยากาศไหมเบิ่งนี่ เด็กกับเวทีเฮาสิบ่ใหม่เนี่ย แดดคักวัน ขึ้นพอยามฝนตกในเด้อมันแดดเลย
สลิง
กลับมามื้อแลงมาลองสลิง เอานั่นดิ เอา เฮ้ย เฮ้ย ฮัลโหล อันน่ะ ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหนั่นน่ะพ่อบ่อยู่นี่ลอยไปหากันนี่
โอ้ครับ
เอ็นนั่นเด้อครับเออ มาได้ไส
ไปถ่าย MV บ่ครับ
แม่น
โอ้
เดี๋ยวกลับมาเด้อ
ครับผม
กลับมาสิได้เข้าสากเข้าซินอยู่เด้
ครับ
เดี๋ยว พอดีเด้อปานนัดกันไว้เฮ้ย คู่จิ้มคู่จิ้ม จ้าออกกับลูซี่
ไปชัยภูมิพี่น้อง
ออกเดินทางครับเนี่ย จวดจวด
เอ็ม วี เพลงใหม่ของพระเอกเต้ อรรถชัยครับ กราบหรือว่อนก็ตี กราบกราบพ่อแลลูกแพ้รัก แม่นบ่
อืมจับหรือวอน
รอติดตาม
นี่ เดี๋ยวห้อง โอ้โห โอ้ชีวิตคือการเดินทาง เมื่อวานก็อยู่ ราชบุรี วันนี้อยู่ชัยภูมิ เมื่อไปตกใส่บ่นี่ เอาฝากพี่น้องมิตรรักแฟนเพลง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ ซอยกันเชียร์ซอยกันติดตามซอยกันสนับสนุนนะครับ เดี๋ยวพอกันกับบรรยากาศในการถ่ายทำ นะครับ เบื้องหลังกองถ่าย
ใส่เสื้อแมทกันเด้อ ครั้งแรกในรถ ก็ขึ้นสิบคน
เอาบอกปูนี่นะ โชคดีมีชัยเฮงเฮงปังปังโด่งดัง เต อัตชัยอุบลสุวิมล ต่อโชค ต่อเพชรลำเพลิน ทีมงานสุขุสุคนครับมา ถือว่าพี่น้องได้เบิ่งได้ชม เดินทางนะครับ พบกันในคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ